สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำกระโปรงต่อหน้าท้อง ทวิตรอบตัวทั้งหมด 16 ทวิตนะคะ ด้านหน้า 7 ด้านหลัง 7 ข้างอีก 2 ก็เป็น 16 นะคะ เราจะทำกันอยู่ที่ไซส์ M ค่ะ L 26 นะคะ เรามาทำกันเลยค่ะ จากริมกระดาษเราตีลงมาเลยนะคะ เป็นเส้นเอว วัดลงมา 20 เซนค่ะ เป็นเส้นสะโพกใหญ่ แบ่งครึ่ง 10 เซนเป็นสะโพกเล็กนะคะ ได้แล้วตีเลยค่ะ เราจะหาเอวนะคะ เอว 26 นิ้วเท่ากับ 66 เซนหาร 4 16 ครึ่งค่ะ วัดเข้ามาเลยค่ะ 16 ครึ่ง เราทำเกล็ดอยู่ที่ 3 เซนนะคะ เกล็ด 3 เซนค่ะ สะโพก 36 เท่ากับ 91 เซน บวกรวม 3 เซนนะคะ 94 หาร 4 ก็ 23 ครึ่ง วัดเข้ามาเลยนะคะ 23 ครึ่ง เป็นเส้นสะโพกค่ะ ได้แล้วโค้งเลยค่ะ เรามาหาเกล็ดนะคะ จากจุดนี้แบ่ง 3 ส่วน 19 ครึ่ง แบ่ง 3 ส่วนนะคะ ก็ประมาณ 6 ครึ่ง ก็ส่วนที่ 1 นี้นะคะ วัดเข้ามาเซนครึ่ง วัดถัดมา 3 เซนครึ่ง เซนครึ่งค่ะ ตีเป็นเกล็ดเลยนะคะ ตีลงมา 10 เซนค่ะ เราจะต่อหน้าท้องอยู่ที่ 5 นิ้วนะคะวันนี้ จากเส้นเอวเราวัดลงมา 1 เซนค่ะ เกล็ดนี้เราจะปิดตายไปเลยนะคะ โค้งเอวเลยค่ะ จากเส้นเอวเราวัดลงมา 5 นิ้วเลยนะคะ เสร็จแล้วตัดเลยค่ะ ได้แล้วเรามาดูผ้ากันนะคะ ผ้าวันนี้เป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะ จะเป็นหน้าแคบนะคะ ยาวทั้งหมด 1.80 เมตร 1.80 เมตร 80แต่ว่า จะเป็นหน้าผ้าจะอยู่ที่28นิ้วนะคะ28นิ้ว ยาว 1.80 เมตร ส่วนด้านบนเนี่ย ตรงลายอันเนี้ยเราจะเป็น ใช้ตัดชิ้นบนเลยนะคะทบหน้าทบหลังเป็นซิปข้าง ส่วนผ้าที่เหลือเนี่ย ถ้าเราขีดในผ้าเนี่ยเพื่อนๆจะมองไม่ค่อยชัดนะคะเดี๋ยวเราจะ ทำเป็นกระดาษขึ้นมาให้ ก็จะได้ยาวอยู่ที่75เซน75เซนหน้า28ก็ เผื่อเย็บสักครึ่งนิ้วนะคะก็ได้13ครึ่ง อันนี้เราทำกระดาษมาเท่ากับ ชิ้นผ้าที่เราจะใช้เลยนะคะ75เซน คูณ13ครึ่ง ก็เดี๋ยวเราจะมาแบ่งจีบนะคะ แบ่งทวิตว่า หน้า7หลัง7แล้วก็ตรงข้างอีกข้างละ1นะคะ อันนี้จากชิ้นอันนี้ด้านหน้านะคะจะเป็น ทบผ้าด้านหน้า อันนี้ด้านหน้านะคะตรงนี้ด้านข้าง เราพับมาเลยค่ะจากข้างเนี่ยพับมาข้างหน้าเลยนะคะ1ครั้ง แล้วก็พับอีกครั้งหนึ่งค่ะ2ครั้ง เราพับ2ครั้งเราก็จะได้ ทั้งหมด1 2 3นะคะ3เส้น ผ้าข้างล่างเนี่ยก็เหมือนกันนะคะ เราก็จับทบเข้ามาเลยค่ะ เป็นทบมาเลยนะคะ1ครั้ง แล้วก็ทบอีกครั้งหนึ่ง เหมือนกับชิ้นบนนะคะ เราก็จะได้3เส้นเหมือนกันนะคะ1เส้น2เส้น3เส้นเส้นก็อยู่ได้เหมือนกันเลยนะคะตอนนี้เราจะหาทวิตนะคะ หาทวิตเราก็จะ จากตรงส่วนที่1เนี่ยเรา แบ่งครึ่งเลยค่ะ เราทำเหมือนกันทุกช่องเลยนะคะ ส่วนที่1เนี่ยเราแบ่งครึ่ง เราติ๊กไว้ก่อนค่ะ ตอนนี้เราก็จะเอา1ส่วนนะคะจากอันนี้มาอันนี้ เท่ากับ2นิ้วกระเบียดนะคะ อันเนี้ยเราก็จะแบ่งครึ่งก็จะเป็นนิ้วกับอีก1ขีด ตรงนี้ก็จะเป็น2นิ้วก็เบียด ตรงนี้คือเนื้อผ้านะคะ อันเนี้ยก็คือจะเท่ากับช่องนี้ ส่วนอันนี้กับอันนี้เนี่ยคือเป็นทวิต เราก็จะเดี๋ยวจะกัดทวิตให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ ส่วนนี้เราก็ทำเหมือนกันอีกอะค่ะ ก็คือแบ่งครึ่งมานะคะ ช่องนี้ก็2นิ้วก็เบียดเหมือนกัน ก็เป็นข้างละนิ้วกับอีก1ขีดก็เท่ากับ2นิ้วก็เบียดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นผ้า ตรงนี้ก็จะเป็นทวิต เราก็ทำเหมือนกันนะคะ แบ่งครึ่ง แล้วก็ ข้างละนิ้วกับอีก1ขีดก็เป็น2นิ้วก็เบียด อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็ข้างละนิ้วกับอีก1ขีดนะคะ เป็น2นิ้วก็เบียด ก็จะได้ทั้งหมด ข้างหน้าก็จะได้7จีบนะคะ7ทวิตด้านข้างอีกข้างละ1หน้าหลังก็14ข้างละ1ก็เป็น16นะคะ ผ้าก็จะใช้หมดพอดี อันนี้เราก็จะมาต่อกับชิ้นบนนี่นะคะ ก็จะเป็นพอดีกันแบบนี้ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะ ไปวางผ้านะคะ วางผ้าให้เพื่อนๆดู อันนี้ผ้าชิ้นเนี้ย เขาเป็นริมผ้าที่ทอมาแบบสวย สวยมากเลย ถ้าเราอัดกาวเนี่ย ถ้าเราเอากาวลงมา รีดลงไปเลยเนี่ยค่ะ เราก็ต้องพับชายขึ้นมา คือเสียดายชายที่มันแบบเขาทอมาแบบสวยนะคะ เราก็จะมีอีกวิธีหนึ่งค่ะ ที่เราจะเอาชายแบบใช้ชายอันเดิมของเขาเลย เราก็จะเอา กาววาง เอากาววางไปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาริมเนี่ย แล้วเราก็เย็บกดนี่เลยค่ะ แล้วเราก็จะรีดพลิกไปอย่างนี้นะคะ เขาก็จะแบบเรียบสวยเลยนะคะ ก็รีดขึ้นไปเลย มันออกมานี่เราเย็บให้เพื่อนๆดูนะคะ ออกมามันก็จะเป็นแบบ เรียบแบบนี้เลยนะคะ ที่เราเย็บ ก็จะเป็นแนวนี้เลย ก็จะเรียบสวยไม่มีขุยไม่มีอะไรเลยนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ย ผ้าเขาแบบทอมาแน่นสวย ช่วงล่างเนี่ยเราจะไม่อัดกาว เราจะอัดแต่ช่วงบน เพราะว่าช่วงล่างเนี่ย มันจะหนัก เพราะว่าใช้ผ้าเยอะ เราก็จะอัดแต่ช่วงบนนะคะ ช่วงล่างเราก็จะปล่อยให้เขาแบบว่าสบายๆ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ต้องดูเนื้อผ้าเอา ว่าเราจะ เอาอยัางไง อันนี้เดี๋ยวเราวาง ผ้าแล้วเราจะไปเย็บขึ้นหุ่นให้เพื่อนๆดูนะคะ ตรงด้านนี้เราก็จะเป็นทบ ส่วนด้านนี้เราก็จะวางหมดเลย ก็ เพื่อนๆมีคอมเมนต์อะไรก็ฝากไว้ใต้คลิปได้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปวางแล้วตัดเย็บเสร็จแล้วเราจะขึ้นหุ่นให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไง ขอบคุณค่ะ